สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็อยู่ป่าบ้านหนองเม็กเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าวันนี้พวกผมจะได้เห็ดอะไร ไปกันเลยครับ เจอเห็ดบดขอนเพื่อนๆ ขอนเล็กเนาะ นิดเดียวเองเพื่อนๆ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับว่าจะได้หรือเปล่า จะได้เพิ่มไหม มาดูครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ ดอกเมื่อวานที่คิดว่าเป็นเห็ดผึ้งมอง ดอกสวยอยู่ครับเพื่อนๆ มาครับ เจออีกดอกหนึ่งแล้วครับ
อืมขึ้นมา
โอ้ยมันขึ้นลาเพื่อนๆเอาไม่ได้ มากันต่อครับ เจอเห็ดผึ้งดำครับเพื่อนๆ
อืมเห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่ง
ดูสวยๆเลยเพื่อน มีเห็ดผึ้งแดงด้วย ดอกมันเหมือนเพิ่งเกิดเลยเนาะ นะครับ เจอเห็ดผึ้งแดงอีกดอกหนึ่งครับ อุ้ย เห็ดผึ้งแดงขาโกน อีกดอกหนึ่งครับทุกคน สวยมากเลยเพื่อนๆ เจอเห็ดผึ้งเลือดครับเพื่อนๆ สามสี่ดอกครับ ดอกดำปีเลยเพื่อนๆ มาครับ เห็ดขาวดินครับเพื่อนๆ วันนี้เห็ดมันบางมากเลยครับทุกคน เห็ดผึ้งเห็ดอะไรก็น่าจะหมดแล้วครับ ถ้าฝนไม่ตก ถ้าฝนไม่ตกนี่เห็ดอะไรก็น่าจะหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เดินเล็มเห็ดขาวอยู่ครับเพื่อนๆ มาครับ เจอเห็ดผึ้งหมักว่าครับทุกคน ดอกสวยมากเลยเพื่อนๆดูดิ มาครับ เจอขาวดีเนี่ยแล้วครับ ดอกตุ่มๆมันเลยครับเพื่อนๆอีกดอกหนึ่งครับผม อุ้ยดอกนี้ขายาวเพื่อนๆสวยมาก เจอแล้วครับ ถ้าฝนไม่ตกนะเพื่อนๆหมดแน่ละเห็ดนี่ทุกเห็ดเลยล่ะ ถ้ามันตกเนี่ยครับผมว่ามันออกทุกเห็ดเลย เห็ดมันรอออกอยู่นะครับเพื่อนๆดูตะกร้าครับ ดูครับวันนี้ยังไม่หมานเลยครับเดี๋ยวมารอดูกันต่อครับเพื่อนๆดอกสวยมากเลยครับทุกคน มาครับ เจออีกดอกนึงแล้วครับเพื่อนๆขายาวมากเลย มาครับ เจอเห็ดหลังเขียวครับเพื่อนๆดอกแรกของปีเลย ดอกนี้ดอกตูมๆครับกำลังบานสวยอยู่ครับมาเพื่อนๆเจอขาวดินครับเพื่อนๆดอกสวยมัน สามดอกครับเพื่อนๆ อีกสองดอกครับผม
ไม่ได้
ดอกหนึ่งเละเพื่อนๆได้ดอกเดียว วันนี้หมานที่เห็ดขาวเพื่อนๆเห็ดเพื่องเห็ดพึ่งบางมาก ถ้ามีก็จะมีแต่ดอกแก่ๆแล้วครับถ้าฝนไม่ตก มารอดูกันครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกสวยมากเพื่อนๆ เจอขาวดีหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆ มากันต่อครับ ตรงนี้สองดอกครับทุกคน ดอกสวยอยู่ครับ เจออีกตูมนึงครับเพื่อนๆ มาครับ ดอกบานนะครับเพื่อนๆ
โดนปลวกกินแล้ว
ตรงนี้สองดอกครับผม สวยอยู่ครับเพื่อนๆ มา เห็ดขาวดินอีกหนึ่งดอกครับ สองดอกครับเพื่อนๆ เห็ดหลังเขียวครับเพื่อนๆมันไม่ได้แก่นะครับมันไม่โดนฝนหลังมันเลยแตกมาครับ อีกดอกหนึ่งครับผม
โดนไม้ทับ
สวยอยู่เด้อเพื่อนๆเจอดอกตูมมันดอกแรกเลยครับเพื่อนๆสวยมาก เจอแล้วครับ ดอกเล็กมันเพื่อนๆ สวยมากเลยครับ เจอดอกตูมมันอีกแล้วครับ ขายาวนะเพื่อนๆดูดิ สวยมากเลยครับ เจอแล้วเพื่อนๆ สวยมาก เห็ดหลังเขียวดอกเล็กๆมันสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ มันจะดอกแบบนี้เลยนี่สวยมาก ดอกบานมันเนาะ บานสวยอยู่ครับบานแข็งเพื่อนๆ เห็ดพึ่งเลื่อยครับเพื่อนๆ ดอกดำปีเลยครับมันอยู่ มันอยู่กลางแดดเลยครับ <coughs> สวยมากเลยเพื่อนๆเจอเห็ดบดดินเพื่อนๆดอกแรกของปีเลยนะอ้วน
ฝนไม่ตกเนาะ ถ้าฝนตกมันจะดอกใหญ่ดอกสวยกว่านี้
เนี่ยครับรอฝนนะเพื่อนๆนะถ้าถ้าฝนตกนะครับ
ดอกเหมือนเห็ดหอม
พวกผมเจอแผ่นเดียวอ่ะแบบที่เดียวเป็นตะกร้าเลยครับปีที่แล้ว มาต่อครับเจออีกดอกหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆว่าจะพอได้แกงหรือเปล่าจะได้สักหม้อไหมมาครับ เจออีกพุ่มหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้ยเป็นก้อนเลยเพื่อนๆดูดิ
ขอให้ได้แกงวันนี้ อร่อยมากนะคะ เห็ดบดดินเนี่ย ใครไม่เคยลองต้องลอง
ใครเคยกินไม่เคยกินก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ แต่อร่อยมากมาครับ เจออีกดอกนะครับเพื่อนๆดอกสวยมากเลยนะเพื่อนๆมาครับ ดอกนึงแล้วครับ
ถ้าฝนตกเนี่ยจะออกเยอะมาก ฝนไม่ตก
รอฝนครับเพื่อนๆเจอเห็ดบดดินครับเพื่อนๆดูดอกมันหน่อย รอฝนตกนะเพื่อนๆคันเขี้ยวมากบอกให้ครับ ฝนมันไม่ตกเห็ดมันอยากออกครับ แต่ถ้ามันไม่ตกเนี่ยครับก็คือจะไม่มีอะไรออกนะเพื่อนๆเพราะผมยังไม่ได้เห็ดเลยครับวันนี้ไม่หมานเท่าไหร่ มาครับ เจอแล้วครับเพื่อน
ตรงข้างบนจะไม่มีป่ะ
ๆสวยมาก มาครับ ฟุกเจอเห็ดกอแดงก่อนกลับครับเพื่อนๆดอกสวยมาก เจอเห็ดแดงก่อแล้วครับเพื่อนๆดอกสวยมาก อีกดอกนึงครับ โอ้อยู่ขาอยู่ลึกมากเพื่อนๆดูดิ สวยมากเลยเพื่อนๆ
เขามาเขี่ยเนาะ
ดูดิ เขามาเขี่ยก่อนครับเพื่อน
เราจะเหลือไว้ก็ไม่ได้เพราะว่า
ๆรอยเขี่ยเขาเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆเหลือไว้ไม่ได้ มาครับ โอ้ยมาเจอก็มาเจอตอนบานเนาะ โอ้ดูดอกใหญ่มากเพื่อนๆดูดิ มากันต่อครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ มาดูผลงานวันนี้กันครับ วันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับเพื่อนๆมาได้เห็ดก่อแดงตอนจะกลับครับ สามสี่ดอก ได้เห็ดบดดินหน่อยหนึ่งครับได้เห็ดหลังเขียวแล้วก็เห็ดขาวดินครับ เห็ดผึ้งรวมๆครับได้นิดเดียวครับวันนี้ไม่หมานเท่าไหร่ครับเพื่อนๆถ้าฝนไม่ตกมาอีกนี่ก็คือ ไม่น่าจะมีเห็ดให้เก็บแล้วครับ รอลุ้นกันครับว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่า เอาล่ะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ห้านะครับเดือนมีนาคมครับพศสองห้าหกห้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็กเหมือนเดิมครับผม เอาละครับขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ